สวัสดีค่ะ เอื้อค่ะ ฟาร์มสุขเอื้อยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการกำจัดเพลี้ยอ่อนค่ะเพื่อนๆ ที่ฟาร์มสุขเอื้อคือมีเพลี้ยอ่อนขึ้นต้นเคลเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะจนรู้สึกว่าเห็นแล้วมันแบบขนลุกเลยนะคะ เพื่อนๆ คือไม่สามารถเก็บมาทานได้เลยนะ เยอะมากๆจริงๆ แต่ว่าเอื้อได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันและกำจัดศัตรูพืชออร์แกนิกค่ะเพื่อนๆ ปลอดภัยทั้งกับคนใช้สัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมเลยด้วยนะคะ ทดลองใช้แล้วคือเห็นผลดีมากๆเลยนะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีชื่อว่า SV Biotech ค่ะ อันนี้คือ Biotech นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวจะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆที่ท้ายคลิปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกติกากันเนาะว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ตัวนี้จะเป็น Metatech ค่ะ เพื่อนๆก็มีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ตัว Biotech กับ Metatech จริงๆแล้วมันก็จะเป็นตัวเชื้อราบิวเวอเรียกับเชื้อราเมทาไรเซียมนะคะเพื่อนๆ ซึ่งของ SV Biotech เขาเนี่ยทั้ง Biotech แล้วก็ Metatech เนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐานจากเกษตรอินทรีย์สากลหรือว่า ไอโฟม แล้วด้วยนะคะ ก่อนที่เอื้อจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการกำจัดเพลี้ยอ่อนที่เอื้อใช้อยู่นะคะ ก็ขอพาเพื่อนๆมาดูสภาพของเจ้าต้นเคลในช่วงที่โดนเพลี้ยอ่อนบุกหนักๆก่อนที่เราจะได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเนี่ยเขาจะมีหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เขาก็จะเป็นซองแบบนี้ที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ มีวิธีการใช้แล้วก็คุณสมบัติของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยชัดเจนบ่งบอกที่บรรจุภัณฑ์เลยด้วย แล้วก็เป็นซิปล็อกนะคะ อันนี้คือเอื้อตัดใช้แล้วก็ยังสามารถเก็บได้ง่ายนะ เปิดใช้งานง่าย เก็บรักษาง่าย ด้านในเนี่ยเขาจะเป็นซอง ซองแบบนี้นะคะ ซึ่งมีลักษณะเหมือนซองชา ข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถที่จะช่วยกรองไม่ให้ตัวผงผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้าไปติดที่ หัวฉีดของเราได้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งหนึ่งซองเนี่ยเขาก็จะมีบอกที่ตัวบรรจุภัณฑ์เลยนะว่าใช้ได้กับน้ำถึง ยี่สิบ ลิตรเลย แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยแบบไม่ได้ใช้ทีละเยอะปลูกไม่ได้เยอะมากนะ อย่างของเอื้อเองก็ สามารถที่จะแบ่งหนึ่งซองเนี่ยสามารถแบ่งใช้ได้หลายครั้งเป็นอัตราส่วนที่เราจะใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ผ้าขาวบางกรองก่อน เพราะว่าเราไม่ได้แบบมีซองชากรองให้เหมือนแบบคนที่เขาใช้ ยี่สิบ ลิตรนะคะ นี่ก็คือสภาพของต้นเคลในวันแรกที่เราเริ่มฉีดพ่นนะคะ วิธีการที่เอื้อใช้ก็คือจะผสมบิวเทคแล้วก็เมตาเทคกับน้ำเปล่านะคะ ใส่ไปพร้อมกันทั้งสองอย่างเลยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และก็ใส่เป็นตัวสารจับใบธรรมชาติด้วยนะคะ เพื่อช่วยให้จับใบได้ดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันแล้วก็กำจัดเพลี้ยอ่อนค่ะ สูตรนี้ยังสามารถช่วยป้องกันแล้วก็กำจัดหนอนผีเสื้อซึ่งเป็นศัตรูอีกตัวหนึ่งของเจ้าต้นเคลได้ด้วยนะคะ เอื้อก็จะฉีดพ่นแบบชุ่มๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะ หลังจากที่เราฉีดพ่นไปแล้วในครั้งแรก วันรุ่งขึ้นเอื้อก็กลับมาดูผลนะคะ ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะเห็นว่าบางส่วนเขาจะมีลักษณะเป็นตัวเหี่ยวๆแห้งๆ จากตอนแรกที่เขาดูเป็นตัวที่มีชีวิตนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มตายแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ก็จะยังเห็นว่าเกาะอยู่ที่ใบอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ เราจะมาเริ่มฉีดพ่นครั้งที่สองกันนะคะ โดยเอื้อจะทิ้งระยะห่างแต่ละครั้งประมาณห้าวันค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็จะเป็นช่วงเย็นที่แสงแดดหมดแล้ว หรือว่าช่วงเช้าที่ยังไม่มีแสงแดดค่ะ หลังจากฉีดพ่นไปสองครั้งนะคะ เอื้อก็รู้สึกว่าเขามีอาการเหี่ยวแห้งอย่างชัดเจน แล้วก็มีจำนวนลดลงด้วยค่ะ พอเอื้อฉีดไปสักประมาณห้าครั้งนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนขึ้น คือเขาจะเหี่ยวแห้งแล้วก็เกาะที่ใบน้อยลงมากๆเลยค่ะ เอื้อจะเติมสารจับใบธรรมชาติของ SV Biotech เข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆ มันก็จะช่วยทำให้จับใบได้ดีขึ้นนะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกอีกเหมือนกัน เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้แบบไม่ต้องกังวล เพราะว่าเขาปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฝาของเขาเนี่ยเขาจะเป็นฝาตวงไปในตัว คือหนึ่งอัตราส่วนของเขาก็คือใช้กับน้ำ ยี่สิบ ลิตร ก็คือหนึ่งฝานี้ก็จะพอดีเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการรีวิวจากการใช้งานจริงๆของเอื้ออย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะคะ ส่วนตัวเอื้อก็คือประทับใจมากชอบมากๆเลยนะ เรียกได้ว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะ แต่ว่าเขาจะไม่ใช่ว่าครั้งแรกปุ๊บจะตายแล้วก็หายไปทั้งหมดนะ คือเขาจะค่อยๆรีบ รีบลงรีบลงค่อยๆตาย ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครมีเพลี้ยอ่อนประมาณของเอื้อนะ เอื้อคิดว่าห้าครั้งนี่คือก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการที่เราฉีดบ่อยๆเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องมันก็จะช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพในการป้องกันในครั้งต่อๆไปด้วยนะ และที่สำคัญนะคะ คือเขาเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันและกำจัดศัตรูพืชออร์แกนิก ปลอดภัยทั้งกับคนใช้สัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ในส่วนของบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็อย่างที่เอื้อได้ให้เพื่อนๆดูตอนต้นคลิป แล้วก็ตามที่ได้บอกเพื่อนๆไปนะ คือเขาเป็นซองที่แบบ มันสวยน่าใช้ดูทันสมัย แล้วก็มีการบอกวิธีการใช้ที่อ่านง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็ชัดเจนนะคะ ซึ่งนอกจากวิธีการใช้ที่ชัดเจนซองที่ดูสวยทันสมัยแล้วเนี่ย มันยังมีซิปล็อกนะ ในส่วนที่เป็นซองคือมีซิปล็อก มันก็จะใช้ง่ายเก็บรักษาง่าย แล้วด้านในก็ยังแบบมีซองที่เป็นเหมือนซองชาช่วยกรองอีกทีนะ ไม่ให้ติดกับเอ่อไม่ให้ไปอุดตันกับตัวหัวฉีดของเราด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาโรคพืช แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะคะ ก็สามารถปรึกษาเภสัชกรพืชของ SV Biotech ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ Official ไลน์ at SV Biotech หรือ Facebook SV Biotech ก็สามารถ inbox เข้าไปสอบถามได้นะคะ และสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของ SV Biotech นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada หรือว่าจะเป็น ไลน์ at SV Biotech หรือ Facebook SV Biotech ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอื้อก็จะให้ลิงก์ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เอื้อก็มีผลิตภัณฑ์ Biotech กับ Metatech มาแบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ทั้งสองตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งมีมูลค่ารวมกันถึง สี่ร้อย บาท โดยที่เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องจ่าย สี่ร้อย แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องออกค่าจัดส่งใดๆเลยนะคะ เอื้อก็จะส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะว่าอยากจะให้ช่องฟาร์มสุขเอื้อเนี่ยทำคลิปวิดีโอไปในทิศทางใด อยากจะให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนายังไงบ้างนะคะ เอื้อจะได้มีข้อมูลนำไปพัฒนาช่อง YouTube ฟาร์มสุขเอื้อให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะ เอื้อขออนุญาตเป็นแบบสุ่มจากสุ่มผู้โชคดีจากเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เนื่องจากว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาแบ่งปันนะ เรามีน้อยเพียงแค่หนึ่งชุดนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคนที่โชคดีได้รับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปเนี่ย จะขออนุญาตเป็นแบบเดี๋ยวเอื้อจะ คอมเมนต์ตอบกลับแล้วกันเนาะว่าคุณคือผู้โชคดีที่จะได้รับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่คลิปวิดีโอนี้เรามีของรางวัลมาแจกเพียงแค่หนึ่งชุดนะคะ แต่ยังไงเพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่าในคลิปต่อๆไปเราก็อาจจะมีของขวัญของรางวัลมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีกนะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอของช่องฟาร์มสุขเอื้อด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอของช่องฟาร์มสุขเอื้อ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ